สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอ๊อฟอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะชวนนักเรียนไปทำแบบฝึกหัด เรื่องตามหา ในหน้าที่ 66 ถึงหน้าที่ 70 นะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆ ไปทำกันเลยค่ะ หน้าที่ 66 นะคะ อ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่องนะคะ จากหนังสือวรรณคดีรำนำบทที่ 1 เรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอ๋ยนะคะ ที่เราอ่านจบไปแล้ว มาอ่านคำก่อนนะคะ แม่ ร้องเพลง เป นอน ฉัน ฉันก็คือตัวเด็กที่อยู่ในเปลนะคะ ข้อ 1 รูปนี้คือรูปของใครคะ รูปของแม่ แม่รักคนที่นอนอยู่ในเปลก็คือนี่ไงคะ ฉัน ข้อ 2 ฉันนอน นอนที่ไหนคะ นอนในเปล ข้อ 3 แม่ ให้ฉันฟัง แม่ทำอะไรคะ กำลังทำอะไรเสียงออกไปตรงนี้ค่ะ แม่ร้องเพลงให้ฉันฟัง ก่อนอะไรคะ ก่อนที่จะหลับก็คือก่อน นอนนะคะ ต่อไป หน้าที่ 66 ข้างล่างนะคะ อ่านฝึกอ่านคำแล้วเขียนคำแทนภาพ มาอ่านคำกันก่อนนะคะ ร้องไห้ ร้องรำ ร้องเพลง ร้องกล่อม ร้องตะโกนนะคะ ข้อแรก ก่อนนอนฉันร้อง ทำท่าร้องอะไรคะถือไมค์ ใช่แล้วค่ะ ร้องเพลง แต่ไม่ชอบเช็ดน้ำตาคือร้องอะไรคะ ร้องไห้ แต่ไม่ชอบร้องไห้ ก่อนนอนฉันชอบ เอามือออกไปทำอะไรคะ ร้องรำ แต่ไม่ชอบ ไม่ชอบ อาปากกว้างๆเสียงดังๆก็คือ ร้องตะโกน ก่อนนอนฉันมีแม่ ก็คือ แม่ทำอะไรคะ ให้น้องนอนแม่ ร้องกล่อม น้องนอนเปลนะคะ ต่อไป หน้าที่ 67 เขียนชื่อคนที่หนูรักนะคะ หนูรักใครบ้างเอ่ย ให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะ คนที่หนูรัก คนที่หนูรักอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ที่โรงเรียน อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคุณครูก็ได้นะคะ หรือตัวอย่างของคุณครูก็จะเป็น รักแม่ รักใครอีกคะ รักพ่อ รักตา รักยาย แล้วก็หนูรักปู่ แล้วก็หนูรักย่านะคะ เมื่อนักเรียนเขียนชื่อคนที่นักเรียนรักแล้ว ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไป หน้า 69 นะคะ วาดภาพคนสัตว์หรือสิ่งของที่นักเรียนรักมากที่สุด และระบายสีให้สวยงามนะคะ วาดคนนักเรียนจะวาดใครดีนะ ที่นักเรียนรักมากที่สุดอาจจะเป็นน้อง พ่อแม่ก็ได้นะคะ คุณครูวาดลูกชายของคุณครูกำลังเต้นอยู่เลย แล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ สัตว์ก็วาดรูปสัตว์มานะคะ สัตว์เป็นหมากับแมว แล้วก็สิ่งของวาดสิ่งของที่นักเรียนรักนะคะ ของคุณครูสิ่งของของคุณครูคือ กระเป๋านะคะ วาด3อันนี้ก็คือคนสัตว์และสิ่งของ วาดแล้วก็ระบายสีให้สวยนะคะ ในหน้าที่ 69 ต่อไป หน้า 70 หน้าสุดท้าย คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ให้นักเรียนคัด ตอบคำแรกนะคะ ประโยคแรก 1 2 3 4 5 คัดให้สวยๆนะคะ คัดตัวบรรจงนะคะ อ่านตามครูก่อนก็ได้ค่ะ คำแต่ละประโยคนะคะ 1 2 3 4 5 มาสิมาเรียงตัวเลข ถอยหลังอย่านับข้าม 5 4 3 2 และ 1 นะคะ คัดลงไปให้สวยงามนะคะ ทำเสร็จกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าใครยังทำไม่เสร็จทำต่อให้เสร็จนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ